ก็เป็นคันที่สองนะครับของทริปนี้นะครับ raptor v6 เบนซิน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าอืม มันทำไมถึงกินเบรกขนาดนี้ อันนี้อันนี้คาดเดานะนี่คาดเดาเดาล้วนๆเลยนะ ว่าระบบเนี่ย เขาขับด้วยระบบ สี่ เอ นะครับ แล้วก็อาจจะเข้าโค้งอย่างรุนแรงพอเข้าโค้งอย่างรุนแรงเนี่ยระบบเสถียรภาพการทรงตัวเนี่ยอาจจะมีการจับเบรกนะครับด้านหลังเช่นถ้ามันจะหลุด oversteer ด้านหลังซ้ายหมุนปัด มันก็จับไว้ถ้าจะหลุดด้านขวา raptor v6 เบนซิน คันที่สองครับ เหมือนกันเลยครับกับอาการ คันสีดำ ผ้าเบรคหมด นะครับเบรกหลังครับกินเข้าไปในจานเลย เช้านี้กำลังจะออกเดินทางจากแชงกรีล่า คันสีส้มก็เจอเหมือนกันก็เลยต้องมาร้านเดิมเลยนะครับ เนี่ยกินจานเลยนะครับ ผ้าเบรกอันนี้ของศูนย์นะครับ ผ้าเบรกของศูนย์ ร้านเดิมมุมเดิมครับ เพิ่มเติมคันสีส้ม อนุสาวรีย์ รูปคนที่แชงกรีล่าครับ แก่ร้านบอกว่าโชคดียังเหลืออีกชุดเดียวนะครับนี่ นะครับยังเหลืออีกชุดหนึ่ง ไม่งั้นนี่งานงอกเลยนะครับ ผ้าเบรก นะ ใส่ได้ พิมพ์เดียวกับ raptor v6 เบนซินพอดีเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ แบบแปลนนี้เป๊ะเลย อันนี้ Made in China เฮียคนเดิมวันนี้หนาวนะครับ ใส่ชุด เต็มยศเลย อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ในการปลดเบรกคาลิเปอร์ หกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยมต้องมีนะหกเหลี่ยม น็อตที่ต้องใช้นี่นะครับ หกเหลี่ยม ตัวนี้เพราะว่ามันเป็น หกเหลี่ยมสองอันนี้ มาแล้วครับนี่ผ้าเบรกนะครับ ข้างในหมดเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ข้างในนะ อันนี้ข้างในในล้อนี้ อันนี้เป็นข้างนอก ตัวข้างนอก ก็หมดเกลี้ยงเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะฮะ ไม่เหลือเนื้อผ้าเบรกแล้ว เกลี้ยงเลยอันนี้ตัวหนีบข้างในอันนี้ตัวหนีบข้างนอก จบนะครับอันนี้ผ้าเบรกศูนย์ ของศูนย์ทั้งคู่นะครับ นี่เรามาดูความหนาของผ้าเบรกนะครับ
昨天我跟你说最夸张的，昨天是一个毛笔油掉了已经，
หายเกลี้ยงเลยนะครับ นี่
前面的摩托车有
พูดง่ายๆเหลือแต่
掉摩托这个
เหลือแต่แผ่นเหล็กเลยนะครับ
刹车片都不是有花吗？这个自己感觉到不是？
感觉得到，
เอ้ผมสันนิษฐานว่าระบบมันใช้เบรกหลังเพื่อจับในเรื่องของเสถียรภาพการทรงตัวหรือเปล่า รถยนต์ระยะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็เช็คเข้าศูนย์ตลอดเพิ่งเพิ่งเข้าศูนย์มาแต่เขาไม่มั่นใจว่าศูนย์เปลี่ยนตรงนี้หรือเปล่าเจ้าของก็ไม่ได้ดูบิลละเอียดจากศูนย์ อ่าเฮียเขาก็ใส่ ข้างนอกเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็คู่หนึ่งนะครับคือจานเนี่ยเราอันนี้มันสากมากเลยนะเราก็ขับไปอย่างนี้ก่อนเพราะว่าอะไรไม่มีแล้วก็คงไม่มีเวลาไปจงไปเจียละ ขอให้ ประคองรถจากแชงกรีล่าถึงเมืองไทยได้ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
嗯，开起来那个把它那个，那个那个小兵啊，嗯啊，这个。今天早上。
ก็เป็นคันที่สองนะครับของทริปนี้นะครับ raptor v6 เบนซินผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าอืม มันทำไมถึงกินเบรกขนาดนี้อันนี้อันนี้คาดเดานะนี่คาดเดาเดาล้วนๆเลยนะ ว่าระบบเนี่ย เขาขับด้วยระบบ สี่ เอ นะครับ แล้วก็อาจจะเข้าโค้งอย่างรุนแรงพอเข้าโค้งอย่างรุนแรงเนี่ยระบบเสถียรภาพการทรงตัวเนี่ยอาจจะมีการจับเบรกนะครับด้านหลังเช่นถ้ามันจะหลุด oversteer ด้านหลังซ้ายหมุนปัด มันก็จับไว้ถ้าจะหลุดด้านขวามันก็จับไว้เพื่อดึงเข้า ก็คือมันใช้ระบบพวกนี้นะครับ อันนี้เดานะเดานะ ก็เสร็จไปหนึ่งข้างครับ ต่อมาก็เป็นล้อ หลังซ้ายนะครับ ล้อหลังซ้าย สภาพ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยครับนี่ครับ เบรกหลังข้างขวา มา เกลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่มีเนื้อผ้าเบรกนะครับมีแต่เหล็กนะครับเหล็กกับเหล็ก คือมันหายเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ของศูนย์นะครับอันนี้ของศูนย์ ด้านขวา ก็เป็นอะไรที่ยังต้องมาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมผ้าเบรกหลัง ถึง หมดถึงขนาดนี้นะครับระยะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเจ้าของรถเขาไม่ทราบนะครับว่า มันจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะก่อนมานี้เขาเข้าศูนย์บริการแล้วบอก ให้ตรวจสอบด้วย ก็แล้วก็เดินทางมาทริปนี้ใช้ระยะทางประมาณ ถ้าถึงด่านไทยก็ เก้าพัน โลนะครับ เก้าพัน โล ประมาณนี้เลยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับผมเดาล้วนๆเลยนะครับว่าระบบเสถียรภาพการทรงตัว สี่ เอ มันมีการจับเบรกหลังหรือเปล่าเวลาจะ oversteer ท้ายปัด ด้านขวาและด้านซ้าย เดานะ ส่วนด้านหน้าไม่มีอะไรครับปกติ อันนี้ใช้ของศูนย์บริการ Ford ตลอดนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ service ที่เดิมครับ ชียิ Quick Repair Quick Maintenance Center นะครับ อยู่ที่อนุสาวรีย์ในวงเวียนแชงกรีล่านี่แหละครับใกล้ๆปั๊มชิโนเปก เฮียเขาก็เช็คมืออีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนนี้เอาตึงมือครับไม่เช็คฟอนครับ